บทที่หนึ่ง หนี้ที่ไม่ได้ก่อ เด็กหนุ่มหน้าตาน่ารักคนหนึ่งนอนอยู่บนเตียงภายในหอพักเขารู้สึกเหนื่อยล้าเนื้อตัวเต็มไปด้วยเหงื่อเขานอนล่อนจ้อนอยู่ใต้ผ้าห่มส่วนล่างระบมไปหมดตั้งแต่สะโพกจนถึงขาและเขารู้สึกถึงของเหลวเหนียวๆที่เปรอะเปื้อนเขาอยู่แต่ว่าเขาก็รู้สึกแบบนี้จนชินซะแล้วเขาจึงนอนนิ่งอยู่บนเตียงขณะมองไปยังชายหนุ่มที่นอนอยู่ข้างๆที่ตรงนั้นมีชายหนุ่มผมสีดำเข้มและใบหน้าหล่อเหลานอนอยู่ผู้ชายคนนี้เป็นมาเฟียและเป็นเจ้าหนี้ของเขาและเป็นเวลาปีกว่าๆแล้วที่เขาใช้หนี้ที่เขาไม่ได้ก่อแต่ว่าดูเหมือนการใช้หนี้ของเขาจะพาเขามาถึงจุดนี้แล้วสินะจุดที่เขา หนึ่งปีที่แล้ว อะไรนะป๊าโบ๊ทก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าไปเล่นไพ่อีกทำไมป๊าไม่เคยเชื่อโบ๊ทเลยเด็กหนุ่มหน้าตาน่ารักอยากจะบ้าตายเมื่อพ่อของเขาโทรมาหาและบอกว่าติดหนี้พนันอยู่เป็นล้านทั้งๆที่ครอบครัวของพวกเขาก็จนแสนจะจนและการที่เขามาเรียนคณะแพทย์ได้ก็เพราะเขาได้ทุนเรียนดีเขาอุตส่าห์ไม่ขอเงินจากทางบ้านแล้วแท้ๆแต่ดูพ่อของเขาทำสิ ก็ตอนแรกมันได้ป๊าก็แค่อยากจะหาเงินเยอะๆส่งให้แกใช้บ้างป๊าหวังดีแต่ประสงค์ร้ายชัดๆป๊าก็รู้ว่าบ้านเราจนผมไม่ต้องการเงินจากป๊าหรอกผมมีทุนเรียน ก็ป๊าอยากทำเพื่อแกบ้างแต่ไม่รู้ว่าเล่นไปเล่นมายังไงถึงได้ติดหนี้ขนาดนี้ได้ แล้วป๊าจะให้ผมไปหาเงินมาจากไหนงานพาร์ทไทม์ที่ผมทำทุกวันนี้ก็ได้แค่วันละไม่กี่ร้อยแต่แล้วโทรศัพท์ของพ่อเขาก็ถูกแย่งไป ยังไงมึงก็ต้องหาเงินมาใช้หนี้ให้ได้ไม่งั้นพ่อมึงตายเสียงดุๆที่ดังขึ้นทำให้เด็กหนุ่มอึ้ง อย่าทำอะไรพ่อผมนะ งั้นมึงก็ไปหาเงินมา ผมขอเวลาหน่อย กูให้เวลามึงอาทิตย์เดียวไม่งั้นพ่อมึงตายและสายก็ตัดไปโบ๊ทยืนอึ้งเขาแทบไม่มีเรี่ยวแรงเดินขึ้นไปเรียน โบ๊ทเป็นนักศึกษาแพทย์ปีหนึ่งเขาได้ทุนเรียนเพราะที่บ้านยากจนและเขาก็เรียนเก่งมากและหลังจากที่เขามาเรียนที่มหาลัยด้วยความหน้าตาดีของเขาก็ทำให้เขาได้เป็นเดือนคณะแพทย์ทำให้เขาเป็นที่รู้จักไปสมัครงานที่คาเฟ่ร้านไหนก็รับทำให้โบ๊ทมีรายได้เลี้ยงตัวเองโดยที่ไม่ต้องขอเงินจากทางบ้านซึ่งก็ไม่มีให้เขาอยู่แล้วแต่ดูตอนนี้สิเขาจะไปหาเงินเป็นล้านมาจากไหนกัน เด็กหนุ่มไปเรียนด้วยความท้อแท้ใจเวลาหนึ่งอาทิตย์กับเงินหนึ่งล้านมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยนอกจากเขาจะถูกหวยและเขาไม่มีทางถูกหวยแน่ๆเด็กหนุ่มครุ่นคิดหาทางออกตลอดวันและในที่สุดเขาก็คิดออกมีทางเดียวเท่านั้นที่จะช่วยพ่อของเขาได้ซึ่งก็คือกู้เงิน หอพัก ก็ก็ก็โบ๊ทเคาะประตูห้องของรุ่นพี่คนหนึ่งเขารู้จักกับรุ่นพี่คนนี้เพราะเป็นคนจังหวัดเดียวกันพวกเขาทั้งสองเคยเรียนที่โรงเรียนเดียวกันมาก่อนและคนที่พึ่งได้ตอนนี้ก็คงจะมีแค่พี่คนนี้เท่านั้น ว่าไงโบ๊ทมีธุระอะไรเหรอรุ่นพี่เปิดประตูแล้วทำหน้างงเขาให้โบ๊ทเข้ามาในห้อง พี่กันพ่อผมติดหนี้ล้านหนึ่งคำพูดของรุ่นน้องทำให้รุ่นพี่ตกใจ อะไรนะล้านหนึ่ง ใช่พี่ผมจะทำไงดีพี่พอมีทางช่วยผมไหมโบ๊ทถามรุ่นพี่ที่ชื่อกันหูดับไปแล้ว ช่วยเหรอจะช่วยยังไงล่ะก็จนพอๆกัน พ่อผมไม่น่าไปเล่นไพ่เลยพี่ทำไงดีพี่พอจะรู้จักคนรวยๆที่ผมพอจะยืมเงินเขาได้บ้างไหมจะให้ผมผ่อนตลอดชาติก็ได้โบ๊ทร้อนใจกันบู้น่าคิดหาทางออกช่วยน้อง เอาจริงๆพี่ก็รู้จักคนรวยๆอยู่คนหนึ่งนะแต่ว่ามันเป็นน้องของมาเฟียพี่ไม่ค่อยอยากยุ่งกับมันและพี่ก็ไม่อยากให้โบ๊ทไปยุ่งกับพวกคนเลวด้วยถ้าเกิดกู้มาแล้วไม่มีเงินจ่ายคืนแล้วโดนฆ่าจะทำไงเล่าพี่กันเป็นห่วง แต่ตอนนี้ชีวิตพ่อของผมสำคัญกว่านะพี่ชีวิตผมเอาไว้ที่หลังเหอะ ได้ไงกันเล่า ผมขอร้องล่ะพาผมไปหาเขาที สามารถฟังนิยายเสียงต่อได้ในคลิปต่อไปหรือสั่งซื้อฉบับอีบุ๊กได้ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ